ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับผมพบกับข้อยบูมน้อยร้อยเอ็ด <coughs> Channel คือเขาก็เดิมครับ ไปกินหมูกระทะมาพี่น้องโอ้ยหมูกระทะติดข้อข่อย เอาเตรียม มึงเอาหน่อยย่ำน้ำย่ำลงไป
เอาลงแล้ว
ลงแล้ว
อยู่บนโต๊ะอยู่บนโต๊ะ
อ๋อเอาแต่มาลงนะไปกินหมูกระทะมาพี่น้องครับผม ผลปรากฏว่าวันนี้นะครับผม เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ได้ครับพี่น้อง การถ่ายคลิปมันจะข้ามขั้นตอนไม่ได้ ต้องบอกให้ FC กดแชร์ก่อนนะครับ ถามว่ากดแชร์ไหม<laughs> FC <laughs> หยอกหยอกเออ เพิ่นใจดีเพิ่นกสิกดแชร์ให้นั่นแหละเนาะ ฝากกดแชร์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 ได้ครับพี่น้องครับผม โอ้ยกลับมาแล้วพี่น้องครับผมบูมน้อยไม่ได้ขายเสื้อผ้า เออ ไม่ได้ขายเสื้อผ้าแล้วครับ จะบอกว่าไม่ได้ขายเสื้อผ้าแล้วนะ วันนี้นะเพราะว่า <laughs> มันเบิด <laughs> แล้วมันมีแต่อัน นี่นี่นี่มันมีแต่ชุดนอนนะครับ ตอนนี้คือการที่บูมจะขายมันก็ต้องมีสินค้าใหม่ๆ กระเป๋าหมดครับ กระเป๋าก็หมดนะครับ กระเป๋าหมด ชุดเสื้องานป้ายหมดนะครับ คือสินค้ามันเหลือเฉพาะมันเหลือน้อยประเภทนะครับ คือเราต้องการสินค้าหลากหลาย ตอนนี้คือ สินค้ามันเหลือประมาณนี้เราก็เลยยังไม่ขายนะครับ ตอนนี้ก็เหลือชุดนอนอยู่นะ ใครสนใจชุดนอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบอร์ XL 2XL 3XL 5XL ชุดนอนซาตินนาโนเราก็เหลืออยู่นะครับ แต่ว่ามันขาดเสื้องานป้ายกับชุดเซ็ตแล้วก็ขาดกระเป๋าขาดหมวกขาดของแฟชั่นนะครับ เมื่อวานนะพี่น้องครับ เมื่อวานแบบโอ้โห เมื่อวานขอบพระคุณลูกค้านะครับผมเห็นบอผู้ใดว่าบูมน้อยขายของบอดีแมันบอ FC บูมน้อยตาฮักกระดอแมันบอ FC บูมน้อยน่ะน่ารักครับผมเพราะว่า FC เฮานี่ก็ยังอุดหนุนยังฮักยังแพงนะครับผมเพราะว่าบูมน้อยเป็นคนที่แบบว่า คือธรรมทาข่อยอย่างอื่นน่ะข่อยบ่สู้ดอกพี่น้องมาหาเงินแข่งกันโลดข่อยบ่ย่านนะครับตราบใดที่ FC ยังให้การสนับสนุนตราบใดที่ FC ยังซื้อเสื้อผ้ากับบูมน้อย ถึงไหนถึงกันครับ ถ้าเกิดว่า FC ไม่ซื้อล่ะ ก็ไม่ได้ขาย <laughs> สิขายให้พายกัน FC บ่ซื้อแต่ลูกค้าบ่ซื้อนะพี่น้องเนาะนะครับ ต้องขอบพระคุณ FC นะครับเมื่อวานโอ้โห เมื่อวานน่ะ เมื่อวานนะครับ ยอดเท่าไหร่วะเมื่อวานแต้มถึง60,000เนาะ
60,000
เมื่อวานยอดขาย60,000นะครับ ต้องขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับ เกือบแสนแตกนะครับ ตอนสมัยเมลี่อยู่เนี่ยก็แสนแตกนะครับ นะครับบูมน้อยอยากจะบอกว่า เงินทองถ้าเราไม่หามันก็หมดนะครับ เราต้องหาเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องครับผมเพราะว่าบูมน้อยครอบครัวใหญ่ ต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับบูมน้อยก็พยายามที่จะขายราคาเสื้อผ้าให้มันอยู่แบบว่า อยู่ในเกรดที่มันแบบว่าราคาจับต้องได้ครับเหมือนกับเสื้องานป้ายนะพี่น้องเสื้องานป้ายเนี่ยบูมน้อยเอามาขายเนี่ยคือสูงสุดตีให้เลยสูงสุด 300 ไม่เกิน 350 เสื้องานป้ายนะ แต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์ยี่ห้อแบรนด์ขึ้นห้างนะบูมน้อยก็ขายราคา 400 500 ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือรวมค่าจัดส่งนะครับ ชุดนอนก็ 200-300นะครับผม นะครับรับรองว่าร้านเราขายถูกนะครับกระเป๋าแฟชั่นเหมือนกันแล้วก็ขายไม่แพงนะครับเป็นก็มันไม่ใช่กระเป๋าแฟชั่นครับกระเป๋า VIP หนังวัวแท้เห็นป่ะพี่น้องครับกระเป๋างาน VIP แล้วก็มาขายแค่ 2-3 พันนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามฝากอุดหนุนด้วยนะครับสรุปว่าวันนี้ไม่ได้ขายแต้มเพราะน้องแต้มเพราะอะไรคะ อีแต้ม
ค่ะ
ป้าทรงผมแหมทรงผมเอ็นอีน้องแต้มอีน้องสาวคนงามครับผมน้องแต้มคนโก
เว้ย
สุริโยบานทามีตะโกไปหนาเงินสีใส่กับบ่มีพี่น้องครับผม พวกน่ะสีผมปาดว่ามันไฟใหม่แก็บพี่น้อง ปาดสีผมแม่ หวีอย่ามาเขินละ วันที่จัน อันนี้มดมีคนถามก็คือมันมีประเด็นว่าเอ้ยมดหน้าตาดีขนาดนี้มีแฟนหรือยังวะประมาณเนี้ย
ไม่มีใครถาม
มด ตอนนี้น่าจะ จีบกันกับพี่อาทิตย์นะครับ <laughs> บ่แม่นเด้อ
เดี๋ยว ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
พี่อาทิตย์
แก้ข่าว
พี่อาทิตย์งัวเยอะนะมดชอบไหม
เอาพี่มูจะไปเป็นเจ
จะไปเลี้ยงวัว
โอ้ย
<laughs> มดยังโสดนะครับตอนนี้มดต้องการหาเงินอย่างเดียว
ตามหาขมิบสีทักแชทหน่อยทักไลน์
นางต้องการหาเงิน
ต้อง
หน่อย
ตามหาขมิบยังเกาะ
ขมิบสี
ขมิบสี
ขมิบยังเกาะ
ขมิบสี
ขมิบสี
ที่ว่าไม่ขมิบอันนั้น
หาไลน์ไม่เจอทักมาหน่อย
เนี่ย หาชื่อไม่เจอ
แต้มถ้าแต้มไม่มีผัวแต้มต้องขมิบนะฮะลูก <laughs> นิสัยไรคลิปนี้18บอกได้พี่น้องตู้ไข่กระบอกกันทั้ง4ล่ะพี่น้องอีหลีเด้ มุมไหนกระบอกกันทั้ง4ล่ะมาโลกสูงโลกสวยว่าได้เด้ตู้ไข่บอกกันทั้ง4เอาตรงๆนะพี่น้องเห็นมัน
ตามหาตามหา
เงียบเฉพาะอยู่ในคลิปพี่น้องครับผมโอ้ยเงียบเฉพาะในคลิปเนี่ยตัวจริงเนี่ยบอกน้ำกับพ่ท่านพี่น้องบอกน้ำมันกับพ่ท่านเด้พี่น้องอีหลีน้องแต้มนะเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่แบบว่าคือเอาตรงๆพี่น้องใครที่จะมาอยู่กับบูมได้คือหนึ่งต้องเป็นคนที่แบบว่าขยันจริงๆถ้า เวลางานเนี่ยบูมน้อยจะเป็นคนที่จริงจังถ้าออกจากเวลางานปุ๊บเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนะพี่น้องครับผมบูมน้อยก็เป็นคนจังสี่ละสิมา <laughs> อันสิมาโลกสวยว่าได้เด้พี่น้องเฮาอยู่น้ำกันเขาก็ต้องชัดเจนมันว่ามีอะไรต้องคุยกันทั้งหมดบูมน้อยเป็นคนที่ตรงๆถ้ามีอะไรคือต้องคุยกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทุกคนนั่นแหละ ถ้าเราผิดนี่เราขอโทษบูมน้อยเป็นคนแบบนี้ถ้าผิดขอโทษแต่ไม่ผิดฉันเถียงหัวจนฝาเป็นคนแบบนี้ไม่ใช่เป็นคนตับเดียวนะพี่น้องบูมน้อยเป็นคนไม่มีตับเลย
เวอร์ โควิดกินตับบ่
โควิดกินตับบัดเห็นบ่พี่น้องมันกัดบูมหน่อยเด้มันกัดบูม
มันกัดเออมันกัด
เป็นคนยังซี่เด้พี่น้องตามจริงบูมน้อยเป็นคนไม่พูดเลยตัวจริงนะ อย่างคือสิเบปาก <laughs> โควิดจำเราถือโควิดสแต็กตับเพื่อนละพี่น้องอีหยังโควิดกับเป็นตาสั่งเด้อพี่น้องโอ้ย เนื้อย่าง
ได้ก็ออก
โควิดกับเป็นตาสั่งโควิดกับเป็นตาสั่งอีหลีพี่น้องครับผมมันบ่กินหม่องอื่นเลยพี่น้องไปหาสแต็กปอดคนเงืดไหล พรุ่งนี้
หาบ่เจอบอกให้ทักมาโหลด
ยก
บูมน้อยว่าจะพาเด็กๆนะครับ
เอา
ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็จะไปถ่าย เราจะไปถ่ายชีวิตผู้ป่วยโควิดนะครับ
หืม
พี่บูจะไม่ใส่แมสไปด้วย
ฮัลโหล
แล้วพี่บูมก็จะไม่ถ่ายใส่แมสแล้วก็จะให้น้องแต้มเป็นคนที่ถ่ายคลิป
ฮัลโหล
ไม่ไป
จ้าแล้ว
ไม่ไป
หลังจากที่เราออกมาจากโรงพยาบาลปอดเราก็ไม่เหลือแล้ว <laughs> ปอดหาย <laughs> เอ้ยโอเคนะครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็บ่ได้ขายเสื้อผ้าด้วยพี่น้องครับผมเสื้อผ้าขายดีนะครับขอบพระคุณลูกค้าหลายๆครับขอบพระคุณลูกค้าหลายๆที่ยังฮักยังแพงนะครับที่ยังฮักยังหอมน้องแต้มกำลังอันขนของไปนะครับ อันนี้พี่หมวยก็กำลังทำบัญชี พี่หมวยกำลังทำบัญชีครับ
ไม่บัญชีทำไม่ได้ละขาดขมิบสี
ขาดขมิบสีนะครับบัญชีก็ยังทำไม่ได้ขาดผู้เดียวก็เฮ็ดได้อยู่
ได้อยู่บอก
นะครับแต่ว่า
อยากให้ได้ของเนาะ
พรุ่งนี้มีอะไรพรุ่งนี้มีชุดนอน อ้าวชุดนอนมีแล้ว ชุดนอนมีแล้วแต่ว่า มีชุดเซ็ตพรุ่งนี้นะครับรอชุดเซ็ตกับกระเป๋ามึงเข้ามาแม่แต่มึงย่านยัง เข้ามา ผู้หนึ่งใส่กางเกงขาวผู้หนึ่งใส่กางเกงดำครับ แต้มจักปีเรา FC ถาม
19ค่ะ
19โอ้น้องแต้มแบบคือแบบพี่น้อง19ปีว่าหนามันแบบเพื่อนน้องมดเนาะ
พี่หมวยขออนุญาตกลับก่อนนะ
19ปีแต่ว่าหนามันคือจัง20กว่าเนี่ย
ไปเด้อ
ยังบ่ได้ว่ายังแต้มเด้อล่ะ บ่ได้ว่าอย่างเด้อล่ะ เอาประกาศแล้วโอเคบ๊ายบาย
โอเคแม่มาแล้ว
นะครับพนักงานแอดมินกลับแล้วครับผมเอาเดี๋ยวโอนเงินไหนเด้อ ก็คือพนักงานบูมน้อยนั่นบูมน้อยโอนเงินให้เด้อบูมน้อยบ่ได้ให้เป็นเงินสดนะครับเราโอนผ่านบัญชีทีนี้แต่ละวัน แต่ละอาทิตย์บูมน้อยก็จะ ไถ่ถามเด็กๆว่ามีเงินเก็บบ่จังซี่นะพี่น้องเพราะว่าแอดมินอยู่ที่นี่นะครับเอามึงมาอย่างเต็มคือบอกกลับ
แต้มบ่กลับแต้มอยู่อันนี้ก่อน
พนักงานบูมน้อยเนี่ยคือก็แอดมินนะครับก็อยู่กินที่นี่นะครับเราอยู่กันแบบครอบครัว นะครับ
กินหยัง
แต้มไปใส่ลูก
กลับบ้าน
กลับแล้วบ่ กลับบ้านเลย
อ้าวแป๊บนึงเอาถอดเอากางเกง
อีนี่ สิกลับบ้าน
ฮะ เอากางเกง
โอ้ย ออเดอร์บ่ทันได้แล้วอยู่
เอากางเกงขึ้นแขน
มันสิกลับอย่างงี้นี่เสื้อผ้าของอาญาอยู่นั่นน่ะ
เอากางเกงขึ้นแขน แขนกลับ
นะครับก็พรุ่งนี้ก็ฝากอุดหนุนเสื้อผ้าบูมน้อยหน่อยนะครับบูม รำลึกเสมอว่าเราไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินพนักงานเราไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินตัวเองแต่ FC และลูกค้าคือคนที่จ่ายเงินเรา ถ้าเราไม่ได้ขายของแล้วก็ไม่มีเงินยาใช้แล้วก็ไม่มีเงินที่จะจ่ายแอดมินนะครับ FC คือคนที่ให้เงินเรานะครับบูมน้อยก็บอกแอดมินเสมอนะครับเอ้ยนั่นแหละบอกเด็กหน่อยเสมอเสมอนั่นแหละว่า FC เป็นคนที่มีพระคุณนำเฮานะครับก็พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาอุดหนุนเสื้อผ้าบูมน้อยหน่อยนะครับพี่น้องขอบพระคุณทุกการรับชมครับพี่น้องครับผมสวัสดีฝันดีราตรีวัดพี่น้องครับสวัสดีครับ